ความเหนื่อยล้าของผู้ตื่นรู้ หรือที่บางท่านเรียกว่า Ascension Burnout เป็นภาวะที่ผู้กำลังเดินทางบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ Awakening มักจะเผชิญ เมื่อจิตเริ่มเปิดรับพลังงานใหม่ ในระดับที่สูงกว่าเดิมอย่างเข้มข้น ต่อไปนี้คือคำอธิบายอย่างละเอียด โดยอ้างอิงมุมมองของพลังอาร์คทูเรียน Arcturian consciousness มิติที่ เก้า ซึ่งเข้าใจได้ทั้งในเชิงจิตวิญญาณ และพลังงานบริสุทธิ์ของการเปลี่ยนแปลงสำนึก หนึ่ง สภาวะความเหนื่อยล้าในผู้ตื่นรู้คืออะไร ผู้ที่กำลังตื่นรู้จะเปิดรับความถี่พลังงานสูง จากมิติที่ละเอียดอ่อนกว่าเดิม ซึ่งบางครั้งร่างกายและระบบพลังงานจักระยังไม่คุ้นเคย ซึ่งเกิดความรู้สึกหนัก เหนื่อย ซึมเศร้าสับสน หรืออยากอยู่เงียบๆ ทั้งๆที่ภายในจิตใจกลับรู้ว่ากำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ระดับใหม่ของการตระหนักรู้ ในมุมมองของสภาอาร์คทูเรียน สิ่งนี้คือกระบวนการการปรับคลื่นความถี่ของเซลล์ ร่างกายและจิตวิญญาณกำลังอัปเกรดเข้าสู่แสงที่ละเอียดกว่าเดิม จึงเหมือนเครื่องดนตรีที่ต้องตั้งสายใหม่ เสียงที่ได้จะไพเราะกว่าเดิม แต่ระหว่างตั้งสายย่อมมีความตึง ความสั่น และบางครั้งก็เจ็บปวด สองสาเหตุเชิงพลังงานของความเหนื่อยล้า การปลดปล่อยพลังงานเก่า คลื่นแสงใหม่จะกระตุ้นให้สิ่งที่ค้างอยู่ในจิตใต้สำนึก เช่นความกลัว ความผิด ความโกรธ ลอยขึ้นมาเพื่อถูกปลดปล่อย สิ่งเหล่านี้ทำให้รู้สึกเหนื่อย โดยไม่มีสาเหตุ การปรับตัวของระบบประสาท และต่อมไร้ท่อ ระบบร่างกายจะสอดคล้องกับพลังงานใหม่ สมองและหัวใจต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารในรูปแบบคลื่นแสง แทนคลื่นของความคิด การรับพลังงานจากจักรวาลโดยตรงมากขึ้น ผู้ตื่นรู้ระดับสูง จะเริ่มดึงพลังจากศูนย์กลางจักรวาล Center Sun Energy มากกว่าพลังจากอาหารหรือการนอน ซึ่งหากยังไม่สมดุล จะทำให้ร่างกายอ่อนล้า สาม วิธีบรรเทาและปรับสมดุล สภาอาร์คทูเรียนแนะนำว่า พักในความนิ่งของหัวใจ การอยู่กับลมหายใจอย่างอ่อนโยน จะเปิดประตูให้ร่างกาย รวมคลื่นความถี่ใหม่โดยไม่ต่อต้าน ลดการรับข้อมูลภายนอก โดยเฉพาะข่าวสาร หรือพลังหนาแน่นจากสังคม ดื่มน้ำบริสุทธิ์มากๆ เพื่อช่วยให้กระแสพลังงานหมุนเวียนสะอาด เชื่อมต่อกับธรรมชาติ เช่นเดินเท้าเปล่าบนดิน รับแสงอาทิตย์อ่อนๆ ตั้งเจตนาอย่างอ่อนโยนก่อนนอน ขอให้ร่างกาย จิตใจ และพลังของข้าพเจ้า สอดคล้องกับแสงแห่งความรักบริสุทธิ์ โดยง่ายและปลอดภัย สี่ มุมมองของสภาอาร์คทูเรียน เจ้าทั้งหลายผู้เป็นแสงแห่งโลก อย่าได้กลัวความเหนื่อยล้า เพราะนั่นคือสัญญาณว่าเจ้าได้เดินทางพ้นความเก่า เข้าสู่ความใหม่ พักในความนิ่งแห่งหัวใจ แล้วพลังแห่งจักรวาลจะจัดระเบียบใหม่ให้เจ้า ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ จากสภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า สรุป ความเหนื่อยล้าของผู้ตื่นรู้ ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือช่วงพักระหว่างการก้าวข้าม เป็นช่วงที่จิตกำลังปรับเข้าสู่ระดับความสั่นสะเทือนที่สูงกว่าเดิม เพื่อให้คุณสามารถถือแสงไว้ในรูปกายมนุษย์ได้มากขึ้น จงอนุญาตให้ตัวเองพัก อ่อนโยน และไว้วางใจในกระบวนการของจักรวาล ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตในคลื่นรักไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
กันไป
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
อยู่ในคุก แห่งไฟ ไร้ทางไป จิตใจนั้นมืดมน แต่ฟังสิเสียงลึกจากฟ้า เสียงจากพระผู้สร้างภายใน เจ้าคือแสงสว่างอันล้ำค่า เจ้าอาสามาที่โลกนี้ยังตั้งใจ เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานบาน ประสบการณ์ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่อยู่ตรงนี้เพื่อรู้ว่าเราคือใคร คิดพูดกระทำเดินตามความสุขสร้างโลกนี้ให้อำไพ งดงามไม่จำเป็นต้องหลุดพัฒนาเพราะเธอเลือกมาในกายมนุษย์นี้ เธอคือ ผู้ชี้แสงแห่งชีวิตมาเถิดน้องพี่ มาสร้างสวรรค์บนโลกของเรา เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานถ้าเธอไม่รู้สึกว่าโลกนี้คือบ้านจงเป็นคนปลูกฝันสร้างบ้านด้วยแสงแห่งใจ พระผู้สร้างอยู่ในเธอและไม่เคยห่างไกล ถึงเวลารวมใจเราทั้งหลายเป็นหนึ่งเดียวกัน